นางเอกไซซ์มินิรับเคยหวิดแตกหักนักร้องหนุ่มแต่ไม่ใช่คู่ในข่าวเมาส์ จากประเด็นข่าวเมาส์มอยสนั่นวงการบันเทิงคู่รักนักร้องเลิกกันอีกคู่เหตุเพราะไม่หวีดกันทำเอาคู่รักดาราหลายคนออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่คู่ของตนและทางด้านหนูนาหนึ่งธิดากับจูเนียร์กรวิชญ์ก็โดนโยงไปด้วย ล่าสุดสาวหนูนาออกมาเปิดใจผ่านสื่อยืนยันว่าไม่ใช่คู่ของตนโดยบอกว่าตอนนี้คู่ของตนทุกอย่างปกติดีแม้จะเคยทะเลาะจนเกือบแตกหักความคิดแตกต่างกันแต่ก็หันหน้าคุยกันพร้อมย้ำชัดอีกครั้งว่าไม่ใช่คู่ของตัวเองถ้าวันไหนมีปัญหาจะบอกเอง